ตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ความรู้สึกอาจจะสลับกลับฝั่งกันก็ได้เป็น vice versa นะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ตอนนี้นะคะ ยังไม่มีสถานะ เหมือนกับเป็นแบบรู้สึกดีกับเขา แล้วคุณก็สวย คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เพียบพร้อมอะทั้งน่ารัก ทั้งเซ็กซี่ ทั้งพูดจาชัดเจนฉะฉาน พูดจารู้เรื่องไม่ดราม่า คุณก็เป็นคนที่รักอิสระเช่นกัน ก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใคร แต่ก็ดันมารู้สึกกับเขาอย่างเงี้ยนะคะ เขาคนนั้นเป็นเช่นใด เขาคนนั้นน่ะเป็นคนที่ตอนนี้ สับสนในตัวเอง แต่เขาอะเวลากลางคืนเขาจะนึกถึงคุณ เขาจะใช้เซนส์เนี่ย ใช้เซนส์ส่งหาคุณเสมอๆเลย ซึ่งคุณก็รู้สึกแบบทำไมอะทำไมจะต้องใช้เซนส์ทำไมไม่คุยกันตรงๆ เพราะว่าคุณก็เป็นพลังงานที่ชัดเจนอยู่แล้ว คุณสวยมีคนเข้าหาคุณเยอะ แต่คุณก็ใช้เซนส์กับเขาเหมือน